สวัสดีค่ะ มาต่อกับข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 คือกรอบไม้สักนะคะสำหรับใส่รูป 24 คูณ 30 ตารางนิ้วนะคะ มีพื้นที่โดยรอบของส่วนที่เป็นไม้สักด้านหน้าของกรอบเท่ากับ 496 ตารางนิ้ว คำถามคือมีอยู่ว่าจงหาว่าไม้ที่ทำกรอบรูปกว้างเท่าใดนะคะ ข้อนี้นะคะ เขาให้หาว่า ไม้ที่ทำกรอบรูปเนี่ยกว้างเท่าใดก็คือแปลว่าส่วนนี้นะคะคือไม้ที่ทำกรอบรูปเนาะส่วนที่คุณครูแรงเงาเป็นสีน้ำตาลครูกำหนดเขาต้องการหาตรงนี้จากนี้ถึงนี่นะคะนี่คือความกว้างนี่นะคะ เนี่ยตรงนี้ครูกำหนดให้กรอบในที่นี้เป็นกว้างตรงนี้ค่ะเป็น x นะคะโอเคเนาะ แปลว่านะคะแปลว่าพอให้กำหนดแล้วเนาะเราก็ให้เลยนะคะว่าให้ไม้ที่ทำกรอบรูปเนี่ยมีความกว้าง x นิ้ว ให้ไม้ ที่ทำ กรอบรูปนะคะ มีความกว้าง x นิ้วต่อไปนะคะคือเนื่องจากว่ารูปเราเนี่ยมีขนาดเป็น24 คูณ 30นะก็แบบนี้เลยก็คือมีกว้างนี่คือกรอบรูปของเราตรงนี้ค่ะคือมีความกว้าง24แล้วก็ยาว30บริเวณสีขาวเนี่ยคือใส่รูปได้เนาะก็ ดังนั้นนะคะก็จะได้ว่ากรอบรูปเนี่ยมีความกว้างตรงนี้นะคะทุกคนคือจากนี่ไปนี่เนาะจากนี่ก็คือเท่ากันเนาะเรากำหนดตรงนี้คือ x แปลว่าตรงส่วนนี้ก็คือ x เช่นกันนี่คือ x เช่นกันเขาบอกว่ามีพื้นที่โดยรอบของส่วนที่เป็นไม้สักด้านหน้าของกรอบรูปก็คือพื้นที่ทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้ก็คือเป็น496แปลว่าเราต้องหาความกว้างของทั้งหมด ความกว้างของทั้งหมดนะคะแล้วก็ความยาวของทั้งหมดเช่นกันเนาะถ้าครูกำหนดให้ตรงนี้คือ x อันนี้ก็คือ x เช่นกันถูกปะอันนี้ก็คือ x เช่นกันดังนั้นนะคะจากนี่ถึงนี่นี่คือ24เนาะอันนี้บวกกับอีก x กับอีก x ก็เป็นบวกอีก 2x นะคะดังนั้นทั้งหมดนี้นะคะยาวเท่าไหร่คะยาว24บวกกับ 2x นะคะตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะตรงนี้ครูให้กว้างเป็น x นะคะ ที่เราต้องการหาเนาะอันนี้คือ x อันนี้ก็คือจากนี่ถึงนี่ก็คือ x เช่นกันนะคะแปลว่าทั้งหมดนี้ปั๊บความยาวทั้งหมดจากแค่กรอบสีขาวๆตรงนี้นะคะยาวเท่าไหร่คะยาว30แปลว่าทั้งหมดบวกอีก x กับ x ก็เป็น 2x นะคะก็คือ30บวก 2x นั่นเองเนาะก็เขียนลงไปเลยค่ะ นี่แบบนี้ เดี๋ยวครูขอเขียน x ใหม่ตรงนี้นะ ให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะคะทุกคนว่าตรงนี้คือยาว x ความกว้างตรงนี้ค่ะนี่เท่ากัน ปั๊บปั๊บอย่างนี้นะคะ <laughs> โอเคพอเรากำหนดแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราวิเคราะห์เสร็จแล้วเราก็นำมาเขียนเลยเอารายละเอียด ที่อยู่ในรูปตรงนี้นะคะมาเขียนว่าเนื่องจากรูปมีขนาด 24 คูณ 30 ตารางนิ้วนะคะครูขอเขียนว่าจากโจทย์เลยแล้วกัน นะคะจากโจทย์นะคะ กรอบรูปมีความกว้างแล้วกันมีความกว้างนะคะความกว้างก็คือจากนี่นะคะตรงนี้20ค่ะกรอบรูปมีความยาว30บวกกับ 2x นะคะนี่คือความยาวที่เราวิเคราะห์ได้เนาะ ทีนี้นะคะเนื่องจากว่าพื้นที่โดยรอบของส่วนที่เป็นไม้สักด้านหน้าของกรอบรูปเท่ากับ496นะคะแปลว่านะคะเขาบอกว่าพื้นที่บริเวณส่วนที่เป็นสีน้ำตาลตรงนี้นะคะทุกคนเนี่ยคือ496ตารางนิ้วแปลว่าเราต้องเอาทั้งหมดนะคะแล้วก็ลบด้วยส่วนบริเวณสีขาวๆตรงนี้ออกทีนี้ทั้งหมดที่เราวิเคราะห์ดูแล้วก็คือกว้างคูณกับยาวนะคะก็เอามาคูณกันเลยนี่เพราะว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะนี่กว้างคูณกับยาวนี่คือทั้งหมดแล้วก็ลบบริเวณส่วนที่เป็นสีขาวนะคะตรงบริเวณที่เราจะใส่รูปเข้าไปคือ24คูณ30นะคะ24คูณ30แบบนี้เราจะได้เป็นพื้นที่นะคะพื้นที่ไม้สักเนาะที่เขาบอก496นะคะตารางนิ้วแบบนี้ ทีนี้เราก็แก้สมการเลยค่ะทุกคนตรงนี้นะคะก็คูณกันถ้าตรงนี้คูณกันแล้วจะได้เป็น720นะคะบวก 108x แล้วก็บวกกับ 4x กำลัง2แล้วก็ลบกับตรงนี้นะคะ24คูณ30ได้เป็น720ค่ะเท่ากับ496ทีนี้ก็แก้สมการเลยค่ะทุกคนทำให้ฝั่งขวามือนะคะเป็น0เราก็ย้าย496มาเนาะ ครูขอเรียงใหม่เนาะ 4x กำลัง2ตรงนี้บวก 108x นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะลบกันเลย720ลบ720หายไปละต่อไปก็ย้าย496มาก็เป็นลบ496นะคะ เท่ากับ0ทีนี้พอได้ตรงนี้แล้วนะคะเราก็เอา4ไปหาร ทั้งหมดของสมการนี่4หารทั้งหมดของสมการได้เลยก็จะได้เป็น x กำลัง2บวกกับ27ไหมคะ 27x นี่ แล้วก็ลบกับ124นะคะ124เท่ากับ0แบบนี้นะคะถ้าทุกคนลองไปเอา4ไปหารดูเนาะก็จะได้แบบนี้มาทีนี้ครูก็ขอ แก้ สมการต่อไปนะคะแก้สมการกำลังสองต่อไป ก็มันสามารถที่จะแยกเป็น2วงเล็บได้ค่ะทุกคน ดูพจน์แรกก่อนนะคะคือ x กำลังสองแยกเป็น x กับ x ได้เลยต่อไปดูพจน์ท้ายอะไรที่คูณกันได้ลบ124แล้วก็บวกกันได้27นะคะก็มี2ตัวค่ะก็คือลบ4นะคะกับบวก31แบบนี้ เราก็จะได้นะคะจะได้ x ลบ4เนี่ยเท่ากับ0หรือ นะคะ x บวก31นะคะเท่ากับ0ทีนี้ต้องการหา x ย้าย4ไปค่ะ4ลบอยู่ก็ย้ายไปบวกฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะก็ย้ายไปค่ะย้าย31นะคะที่บวกอยู่ก็ย้ายไปลบแบบนี้ค่ะ นี่แต่ทีนี้ความยาวอย่าลืมนะความยาวของเราเนี่ยเราให้ x ที่เราหาได้เป็นความกว้างนะคะเนาะซึ่งมันเป็นความยาวเนี่ยติดลบไปได้นะคะดังนั้น x เท่ากับลบ31ใช้ไม่ได้เนื่องจากก็เขียนก็ได้เนื่องจากนะคะ ความยาวเนี่ยติดลบไม่ได้ ติดลบไม่ได้นะคะดังนั้นนะคะดังนั้นนะคะก็จะได้ x เท่ากับ4นะคะ x เท่ากับ4เนาะเป็นคำตอบที่ใช้ได้ทีนี้นะคะก็มาดูว่าเขาถามว่ากรอบรูปนี้กว้างเท่าไหร่ก็ตอบเลยค่ะว่าดังนั้นกรอบรูปนี้กว้างนะคะ x นี่ก็คือกรอบรูปที่เรากำหนดให้นะคะตั้งแต่ทีแรก นี่เราก็ตอบเลยค่ะดังนั้นกรอบรูปนี้กว้างนะคะ x เท่ากับ4ใช่ไหมก็คือ4นิ้วโอเคนะเรียบร้อย